บวกสองอ่ะเอาหกไว้ในใจอันไหนเยอะกว่า สองสองอันไหนอ๋อนี่หกเยอะกว่า เอาหกไว้ในใจแล้วเอานี้มาสองนิ้วเจ็ดแปดแปดค่ะ เก้าบวกหนึ่งอันไหนเยอะกว่าเก้าเยอะกว่าเอาเก้าไว้ในใจแล้วนี่มาหนึ่งสิบ แปดบวกสี่เอาแปดไว้ในใจแล้วนี่มาถึงเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสอง ห้าบวกสามไหนเยอะกว่า นี่เยอะกว่า เอาห้าไว้ในใจแล้วนี่มาสามนิ้วหกเจ็ดแปด
เขียนไปสวยๆด้วย
แปดบวกสองไหนเยอะกว่าไอ้ค่ะแปดเยอะกว่าเอาแปดไว้ในใจแล้วนี่มาสองนิ้ว เก้าสิบ